คุณคงจะเป็นคุณรุ่ยเจี๋ยใช่ไหมครับ ผมชื่อว่าสันติ เรียกผมว่าตีเล็กก็ได้ครับ
กูพูดไทยได้ กูโตเยาวราช
งั้นเยี่ยมเลย คุณคงรู้จักเมืองไทยดีอยู่แล้ว เสี่ยหยูบอกว่าคนนี้คือสุดยอด leader ทีม tech ของเมืองจีนเลยนะผมเนี่ย
มึงอยากชวนกูเปิดในเพชรที่ไทย แล้วไงต่อ
คือผมเป็น ซี อี โอ หาทุนกับดู Operation ส่วนคุณเป็น ซี ที โอ คุมเรื่อง tech ทั้งหมด มีเวลาให้หกเดือนในการทำแอปกับวางระบบ
กูทำสามเดือนเสร็จ
นี่ไง ถึงต้องเป็นคุณ ผมวางตารางงานไว้คร่าวๆแล้ว
กูพูดตอนไหนว่าทำกับมึง ทำไมมึงถึงอยากทำ Express
เพราะว่าที่ไทยเนี่ยยังไม่มีบริษัทขนส่งเจ้าไหน ที่ค่าส่งเริ่มต้นถูกแบบที่จีน
ค่าส่งเริ่มต้นถูกแบบที่จีน
ใช่
ทำไมกูต้องทำกับมึง
เพราะมึงอ่ะคือชาวประมงที่หาปลาเซียนที่สุด ส่วนกูจะเป็นคนต่อเรือขับฝ่าพายุพามึงไปหาปลาเอง
น้ำหน้ามึงอะทำสตาร์ทอัพไม่ได้หรอก